สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLODNEE นะครับสำหรับวันนี้ก็มีข่าวสารสาระดีๆมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับผู้สูงอายุกลุ่มเปราะบางผู้พิการก็เฮได้เลยนะครับเบี้ยยังชีพเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดและก็เบี้ยผู้พิการนะครับสำหรับปีงบประมาณสองห้าหกหกก็มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับพร้อมปฏิทินการจ่ายเงินครบทั้งสิบสองเดือนเลยนะครับก็เซฟเก็บไว้เลยนะครับเตรียมจ่ายให้กับผู้สูงอายุทั่วประเทศแล้วก็กลุ่มเปราะบางทุกคนนะครับเดี๋ยวไปดูในรายละเอียดกันเลยนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับหากท่านชอบคลิปนี้หรือคิดว่าคลิปมีประโยชน์นะครับก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนท่านดูเยอะๆนะครับหากรับชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับหรืออยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับมาแล้วนะครับปฏิทินเงินปีงบประมาณสองห้าหกหกนะครับเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางกรมบัญชีกลางก็ได้แจ้งตารางการจ่ายเงินนะครับสำหรับกลุ่มเปราะบางทั่วประเทศนะครับโดยมีสามกลุ่มที่จะได้รับเงินอุดหนุนจากรัฐบาลตลอดระยะเวลาในปีงบประมาณสองห้าหกหกนะครับก็คือผู้สูงอายุนะครับเป็นเงินเบี้ยยังชีพเงินเด็กนะครับหรือเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดแล้วก็เงินเบี้ยความพิการนะครับของผู้พิการทั่วประเทศนะครับสำหรับเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางเดือนตุลาคมสองห้าหกห้านะครับก็โอนเข้าบัญชีไปหมดแล้วนะครับทั้งเด็กเล็กนะครับรับเงินอุดหนุนบุตรผู้สูงอายุก็รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแล้วก็ผู้พิการก็รับเบี้ยความพิการนะครับแล้วก็พร้อมอัปเดตปฏิทินการจ่ายเงินปีงบประมาณสองห้าหกหกตลอดทั้งสิบสองงวดนะครับทั้งสามกลุ่มนะครับสำหรับปฏิทินการจ่ายเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางนะครับประจำปีงบประมาณสองห้าหกหกนะครับก็ตั้งแต่เดือนตุลาคมนะครับสองห้าหกห้าถึงเดือนกันยายนสองห้าหกหกนะครับก็มีดังนี้นะครับ งวดที่หนึ่งนะครับก็คือเดือนตุลาคมสองห้าหกห้านะครับเป็นวันจันทร์ที่สิบตุลาคมสองห้าหกห้าที่ผ่านมานะครับ งวดที่สองนะครับเป็นเดือนพฤศจิกายนนะครับสองห้าหกห้าก็คือวันพฤหัสบดีที่สิบพฤศจิกายนสองห้าหกห้าที่จะถึงนี้นะครับ งวดที่สามนะครับก็เป็นเดือนธันวาคมสองห้าหกห้านะครับเป็นวันศุกร์ที่เก้าธันวาคมสองห้าหกห้านะครับวันเสาร์นะครับจะตรงกับวันที่สิบดังนั้นนะครับรัฐบาลก็เลื่อนมาจ่ายเงินให้ในวันที่เก้านะครับ งวดที่สี่นะครับก็คือเดือนมกราคมสองห้าหกหกนะครับเป็นวันอังคารที่สิบมกราคมสองห้าหกหกนะครับ งวดที่ห้านะครับเป็นเดือนกุมภาพันธ์สองห้าหกหกนะครับเป็นวันศุกร์ที่สิบกุมภาพันธ์สองห้าหกหกนะครับ งวดที่หกนะครับเดือนมีนาคมสองห้าหกหกก็เป็นวันศุกร์ที่สิบมีนาคมสองห้าหกหกนะครับงวดที่เจ็ดนะครับเดือนเมษายนสองห้าหกหกนะครับจะเป็นวันจันทร์ที่สิบเมษายนสองห้าหกหกนะครับงวดที่แปดนะครับเดือนพฤษภาคมสองห้าหกหกจะเป็นวันพุธที่สิบพฤษภาคมสองห้าหกหกนะครับงวดที่เก้านะครับเดือนมิถุนายนสองห้า ห้าหกหก จะเป็นวันศุกร์ที่ เก้า มิถุนายน สองห้าหกหก นะครับ งวดที่ สิบ นะครับ เดือนกรกฎาคม สองห้าหกหก จะเป็นวันจันทร์ที่ สิบ กรกฎาคม สองห้าหกหก นะครับ งวดที่ สิบเอ็ด นะครับ เดือนสิงหาคม สองห้าหกหก จะเป็นวันพฤหัสบดีที่ สิบ สิงหาคม สองห้าหกหก นะครับ แล้วก็งวดที่ สิบสอง นะครับ งวดสุดท้ายสำหรับปีงบประมาณ สองห้าหกหก ก็จะเป็นเดือนกันยายน สองห้าหกหก นะครับ ก็จะตรงกับวันศุกร์ที่ แปด กันยายน สองห้าหกหก นะครับ เพราะว่าวันที่ สิบ ก็ตรงกับวันหยุดนะครับ รัฐบาลก็เลื่อนมาจ่ายให้เร็วขึ้นนะครับ ก็จะเป็นวันศุกร์ที่ แปด กันยายนนะครับ และสำหรับกลุ่มเปราะบางนะครับ กลุ่มแรกที่จะได้รับเงินในงวดที่สองนี้นะครับ ก็คือเงินอุดหนุนบุตรนะครับ เดือนละ หกร้อย บาท ก็จะเป็นงวดที่สอง ในเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกห้า นะครับ ก็จะเป็นวันพฤหัสบดีที่ สิบ นะครับ พฤศจิกายน สองห้าหกห้า นะครับ ก็จะเป็นเงินเด็กแรกเกิดจนถึงอายุ หก ขวบนะครับ ครอบครัวรายได้น้อย เฉลี่ยไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปีนะครับ ก็จะรับเงินอุดหนุนจำนวน หกร้อย บาทนะครับ และตั้งแต่วันที่ สิบหก กันยายนนี้นะครับ รัฐบาลก็เปิดลงทะเบียนเงินอุดหนุนบุตรนะครับ ตรวจสอบสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันเงินเด็กได้แล้วนะครับ สำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองที่ต้องการลงทะเบียนรับสิทธิ์ตามโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะครับ หกร้อย บาทต่อเดือนต่อคนนะครับ โดยตั้งแต่วันที่ สิบหก กันยายน สองห้าหกห้า เป็นต้นไปนะครับ สามารถลงทะเบียนได้ทั้งสองวิธีก็คือลงทะเบียนณเทศบาลตำบลเขตนะครับ ที่เด็กแรกเกิดนะครับ ผู้ปกครองอาศัยอยู่จริง แล้วก็สองนะครับ ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันเงินเด็กนะครับ ที่สามารถลงทะเบียนและตรวจสอบสิทธิ์การลงทะเบียนได้ทุกที่ทุกเวลานะครับสำหรับคุณสมบัติผู้ลงทะเบียนนะครับ ผู้ปกครองนะครับ เป็นบิดามารดาหรือบุคคลอื่นนะครับ ที่เป็นผู้เลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะครับ แล้วก็เด็กแรกเกิดต้องอาศัยอยู่รวมกันด้วยนะครับ สมาชิกครัวเรือนมีรายได้เฉลี่ยไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปีต่อคนนะครับ แล้วก็สามารถรับเงินผ่านบัญชีที่ผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนได้เลยนะครับ และคุณสมบัติของเด็กนะครับ ก็คือเป็นเด็กแรกเกิดจนถึงอายุไม่เกิน หก ปีนะครับ มีสัญชาติไทยแล้วก็ไม่อยู่ในสถานสงเคราะห์ของรัฐหรือเอกชนตามที่กรมกิจการเด็กและเยาวชนกำหนดนะครับ ส่วนผู้ปกครองที่ต้องการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันเงินเด็ก จะต้องพิสูจน์ตัวตนก่อนในครั้งแรกนะครับ ณ ที่ว่าการอำเภอหรือสำนักงานเขต พร้อมยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชัน ดี ดี โอ พี เอ ของกรมการปกครองนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเบี้ยความพิการนะครับ เดือนละ แปดร้อย บาทนะครับ สำหรับผู้ที่อายุ สิบแปด ปีก็จะได้รับ หนึ่งพัน บาทนะครับ โดยอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับ ก็จะได้รับเบี้ยยังชีพจำนวน แปดร้อย บาทนะครับ แล้วก็อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปก็จะได้รับเบี้ยยังชีพจำนวน หนึ่งพัน บาทนะครับ ซึ่งผู้พิการนะครับที่จะขอรับเบี้ยยังชีพได้นั้นจะต้องมีบัตรประจำตัวคนพิการก่อนนะครับสถานที่ยื่นคำขอมีบัตรประจำตัวคนพิการนะครับที่กรุงเทพก็มีฝ่ายสังคมสงเคราะห์งานเวชศาสตร์ฟื้นฟูโรงพยาบาลศิริราชนะครับสองนะครับฝ่ายสังคมสงเคราะห์สถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีนะครับแล้วก็สามโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านะครับส่วนต่างจังหวัดนะครับก็จะมีโรงพยาบาลประจำจังหวัดอำเภอที่มีศูนย์บริการแบบเบ็ดเสร็จในโรงพยาบาลนะครับสององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับแล้วก็สามหน่วยงานของรัฐอื่นนะครับตามที่ผู้ว่าราชการจังหวัดประกาศกำหนดนะครับและเอกสารหลักฐานนะครับประกอบการยื่นคำขอมีบัตรประจำตัวคนพิการนะครับก็มีบัตรประจำตัวประชาชนนะครับทะเบียนบ้านของคนพิการรูปถ่ายคนพิการขนาดหนึ่งนิ้วนะครับถ่ายมาแล้วไม่เกินหกเดือนจำนวนสองรูปนะครับแล้วก็เอกสารรับรองความพิการนะครับและสุดท้ายนะครับก็คือเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับเดือนละหกร้อยจนถึง หนึ่งพัน บาทนะครับจ่ายเป็นขั้นบันไดก็ตามอายุดังนี้นะครับอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีรับเบี้ยยังชีพจำนวนหกร้อยบาทนะครับอายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีรับเบี้ยยังชีพจำนวนเจ็ดร้อยบาทอายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีรับเบี้ยยังชีพจำนวนแปดร้อยบาทนะครับแล้วก็อายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปก็รับเบี้ยยังชีพจำนวน หนึ่งพัน บาทนะครับและสำหรับข่าวคราวนะครับที่ว่าจะเพิ่มเงินเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุเป็นคนละ หนึ่งพัน บาทเท่ากันทุกคนนั้นนะครับตอนนี้ก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆนะครับเดี๋ยวถ้าหากมีความคืบหน้านะครับทางช่องก็จะนำมารายงานให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับก็สำหรับท่านใดที่อยู่ในกลุ่มเปราะบางนะครับก็สามารถเช็ควันโอนเงินจากรัฐบาลได้ตามนี้ได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นข่าวสารสาระดีๆที่นำมาแชร์ให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับหากมีความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็จะนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ